สวัสดีครับ หลังจากการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสัปดาห์นี้จบลง มันจึงทำให้ณปัจจุบันได้มี สี่ สโมสรที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง สี่ สโมสรที่ว่า แต่ละทีมนั้นถือได้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งระดับต้นๆของทวีปยุโรปด้วยกันทั้งสิ้น โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูถึงเส้นทางการฝ่าฟันของทั้ง สี่ สโมสรว่าพวกเขาเป็นใคร และต้องฝ่าด่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง สามแปดแปด โก เพราะเราให้คุณได้มากกว่าตามโลโก้ที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้านซ้ายบนของคลิป โดยสโมสรที่ผ่านเข้าไปรอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายทีมแรกได้แก่ บาเยิร์น มิวนิค สโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศเยอรมัน ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มบาเยิร์นนั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง หก นัดรวด เก็บไป สิบแปด คะแนนเต็ม ยิงไปได้ ยี่สิบสอง ประตู เสียไป สาม ประตู โดยไล่ตั้งแต่บุกไปเอาชนะบาร์เซโลนา สาม ประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะดินาโมเคียฟ ห้า ประตูต่อศูนย์ บุกไปเอาชนะเบนฟิก้า สี่ ประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะเบนฟิก้า ห้า ประตูต่อสอง บุกไปเอาชนะดินาโมเคียฟ สอง ประตูต่อหนึ่ง และนัดสุดท้ายเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนา สาม ประตูต่อศูนย์ ซึ่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบาเยิร์น มิวนิคต้องโคจรมาพบกับเรดบูลเซาบวก โดยในเกมแรกที่บ้านของเซาบวก บาเยิร์นนั้นเกือบจะพลาดท่าพ่ายแพ้ แต่ยังดีที่พวกเขาได้ประตูตีเสมอจากคิงลี่โกมองในนาทีที่ เก้าสิบ และทำให้ผลมันจบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาในเกมนัดที่สองที่สนามอาริอันอารีนาหลังเหย้าของบาเยิร์น บาเยิร์น มิวนิคจัดการระเบิดถังขี้ใส่เรดบูลเซาบวกไปถึง เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง และทะลุผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะไป แปด ประตูต่อสอง สโมสรที่ผ่านเข้าไปรอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายทีมที่สองได้แก่ลิเวอร์พูลทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง หก นัดรวด เก็บไป สิบแปด คะแนนเต็ม ยิงไปได้ สิบเจ็ด ประตู เสียไปเพียงแค่ หก ประตูเท่านั้น โดยไล่ตั้งแต่เปิดบ้านเอาชนะ เอซีมิลาน สาม ประตูต่อสอง บุกไปเอาชนะ เอฟซี ปอร์โต้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง บุกไปเอาชนะแอตมาดริด สาม ประตูต่อสอง เปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริด สอง ประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะปอร์โต้ สอง ประตูต่อศูนย์ และนัดสุดท้ายบุกไปเอาชนะ เอซีมิลาน สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลนั้นต้องโคจรมาพบกับอินเตอร์มิลานแชมป์จากศึกเกาโชเซเรียอาซึ่งในเกมแรกลิเวอร์พูลนั้นสามารถบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่เกมในนัดที่สองที่สนามแอนฟิลด์จะเป็นอินเตอร์มิลานที่สามารถบุกมาชนะลิเวอร์พูลได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ถอนแค้นไปได้สำเร็จ แต่ทว่าเมื่อรวมผลสกอร์แล้วเป็นลิเวอร์พูลที่สามารถเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ด้วยสกอร์รวม สอง ประตูต่อหนึ่ง และสามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ สโมสรที่ผ่านเข้าไปรอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายทีมที่สามได้แก่เรอัล มาดริด สโมสรแกร่งจากศึกลาลิก้าสเปน ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเรอัล มาดริดนั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด เก็บไป สิบห้า คะแนน ยิงไปได้ สิบสี่ ประตู เสียไป สาม ประตู โดยเริ่มจากการบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านแพ้เชริฟ หนึ่ง ประตูต่อสอง บุกไปเอาชนะชัคเตอร์โดเนต ห้า ประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะชัคเตอร์โดเนต สอง ประตูต่อหนึ่ง บุกไปเอาชนะเชริฟ สาม ประตูต่อศูนย์ และนัดสุดท้ายเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลาน สอง ประตูต่อศูนย์ โดยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรอัล มาดริดนั้นต้องโคจรมาพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง สโมสรยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส ซึ่งในเกมแรกที่บ้านของเปแอสเชมาดริดนั้นพ่ายแพ้มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ต่อมาในเกมนัดที่ สอง ที่สนามซานติเอโกเบอร์นาบิวบ้านของมาดริด เปแอสเชนั้นบุกมาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากความยอดเยี่ยมอีกครั้งของเอ็มบัปเป้ ก่อนที่ในเวลาต่อมาในช่วงครึ่งหลังคาริมเบนเซม่าจะมาซัดแฮตทริกและพาเรอัล มาดริดพลิกนรกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปสามประตูต่อหนึ่งและผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะเปแอสเชไปสามประตูต่อสอง สโมสรที่ผ่านเข้าไปรอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายทีมที่ สี่ ได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มแมนซิตี้นั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด และแพ้ไป สอง นัดเก็บไป สิบสอง คะแนน ยิงไปได้ สิบแปด ประตูเสียไป สิบ ประตู โดยเริ่มจากการเปิดบ้านเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกไป หก ประตูต่อ สาม บุกไปแพ้เปแอสเชศูนย์ประตูต่อ สอง บุกไปเอาชนะคลับบรูซห้าประตูต่อ หนึ่ง เปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซสี่ประตูต่อ หนึ่ง เปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชสองประตูต่อ หนึ่ง และนัดสุดท้ายบุกไปแพ้อาร์เบไลป์ซิกหนึ่งประตูต่อ สองโดยในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแมนซิตี้นั้นต้องโคจรมาพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งแค่เพียงในเกมแรกมันก็เหมือนชี้เห็นถึงทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วเพราะแมนซิตี้นั้นบุกไปถล่มเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนถึง ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ก่อนที่เกมในนัดที่ สอง จะเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทะลุผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับสโมสรสุดแกร่งที่เข้าไปรอในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายคิดว่าทีมไหนคือทีมเต็งแชมป์ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ